ครับ สวัสดีตอนเช้าครับ ตอนเช้าๆ นะครับ เดี๋ยวพามายามมองนะครับ มากู้มองมาเถอะ จักสิได้บ่ได้ จักสิหมานบ่หมานบ่ฮู้นะครับ หนาวช่วงนี้นะครับ ยังอยู่ทางโคกอยู่ครับ เพิ่งมาถึงนะครับ เพิ่งมาถึงเมื่อกี้นี่ครับ ทรงผมยังกระเจอะกระเจินอยู่นะครับนี่นะครับ โอ้ อากาศเย็นมากนะครับ เดี๋ยวพาไปชมนะครับ ว่ามันจะคืออยู่บ่นะครับ <coughs> ไปครับ ไป <coughs> ไปแล้วครับ นี่นะครับ นี่ เขาเจ้าก็หดสวนหดหยังนะครับ กิจประจำวันของเขาเจ้านะครับเนาะ นี่ครับ สาดน้ำสาดหยังนะครับ หดสวนเขาเจ้านะครับ สวนถั่วหยังนะครับ นี่ถั่วลิสง ถั่วลิสงนะครับ ไปชมกันครับ ว่าจะคือบ่ จะได้ลาบบ่ ก้อยบ่นะครับ ของน้ำคือว่าเย็นจึ๊บเลยนี่ กล้าลงน้ำมาเลยนี่ นี่ครับ บรรยากาศเช้าๆ สวยๆ นะครับ เช้าสันกับบ่แม่นนะครับ เช้าไรก็บ่ได้นะครับ นี่นะครับ รักแต่ว่านะครับ นี่บรรยากาศ เอ้ย ลงน้ำนี่คือจะคักนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศรอบหนองนะครับ เห็นบางทีบ่ตื้นนะครับ บ่ตื้น ลึกนะครับ ต้องขี่แกลลอนลงไปนะครับนี่ครับ นี่ เดี๋ยวผมขออนุญาตกู้มองนะครับ นี่นะครับ ทั้งหมดก็ได้บ่หลายนะครับ ปลามันคือสิบ่ออกนะครับ มันหนาวนะครับ มันหนาวแห้งนะครับ ได้ส่ำนี้แหละครับ พอได้ลาบอยู่ครับ ตอนนั้นนะครับ นี่นะครับ ได้ก็แต่บรรยากาศเท่านั้นครับ ปลาบ่แล่นนะครับวันนี้ ถือว่าประมาณนะครับ แต่ก็แล้วอยู่ครับ ได้ลาบหนึ่งอยู่ครับ โอ้ย คนหาก็อยากได้นะครับเนาะ มันบ่ได้เฮ็ดจังใดนะครับ เอา ผมจะพาชมบรรยากาศครับ แถวนี้นะครับ แถวผักแถวหญ้าเขาเจ้านี่แหละครับ นี่เขาเจ้าปลูกผักปลูกหญ้านะครับ อยู่ใกล้ๆ บ้านเขาเจ้ากันแนวนี้นะครับ ผักบัวผักหยังนะครับ เขาเจ้าปลูกไว้นี่นะครับ นี่ สวยงามอยู่นะครับ บ่ได้ปลาก็ได้บรรยากาศนะครับเนาะ เฮ็ดจังไดครับ หาแล้วมันบ่ได้นะครับ อันนี้นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะได้ขอตัวลาส่ำนี้นะครับ มันบ่หมานครับ วันนี้มันบ่หมานครับ โอ้ย พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ